สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNcrazy ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาเล่นกันต่อค่ะทุกคนในโปรเจกต์ Hardcore Survival Island นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะไปสำรวจเกาะต่อไปนั่นเองค่ะทุกคนว่าจะมี dungeon หรือมีอะไรให้เราต่อสู้หรือเปล่านะคะทุกคนโอเค แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะทำการ craft เกราะเพชรกันก่อนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเราจะต้องมีเกราะป้องกันกันนิดนึงนะคะ ทุกคนมา craft เลยละกันค่ะ โอเค ตอนนี้พี่ขวัญก็มีเกราะเพชรใส่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเอ่อเก็บของไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ พอดีว่าเตียงเราอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน งั้นจะขอแบบว่าอยู่แถวนี้แล้วกันนะ วางกล่องแล้วก็เก็บของไว้ก่อนเลยนะคะ ของที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ ทุกคนอะเก็บไปก่อนนะ ไม้อาจจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ โอเค หินไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้เก็บไปเลย อุ๊ย เดี๋ยวแร่เราใส่ไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะคะทุกคน นี่มีแร่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาหารเราก็มีพร้อมแล้วทุกคน อื้อหือบอกเลยว่าพร้อมแล้วค่ะทุกคน พร้อมไปเกาะต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะไปเกาะตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเกาะแรกคือเกาะนู้นใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะนี้กันแล้วกันเนาะ เรือ เรืออยู่ไหน โอเค ไปฮะทุกคนออกเดินทางได้ หืม ฉลามจะกัดตัวเราตายไหมเนี่ย โอ้ทุกคนดูฉลามดิ เต็มไปหมดเลยค่ะ เฮ้ย มีลูกฉลามด้วยอะเห็นปะว้าว ฉลามมา ว้าย ฉลามบุก ฉลามบุก ว้าย อย่านะ ว้าว ดูดูมันจะมากัดเรือพี่ โอ้โห โอ้โห มันโหดเกินไปไหมฉลามอ่ะ ว้าว ดูดิ ตัวแม่ตัวลูกมาด้วยกัน โอ้โห โอ้โห อะไร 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 คิดว่าฉันกลัวเหรอ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห ทั้งตัวแม่ตัวลูกค่ะทุกคน ดีนะที่เรือเราไม่พังอะทุกคน โอ้ ดูมันดิยังดุเลยอะ ว้าย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ลง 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 อะ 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 ฉลามกัด ฉลามกัด หืม ไอ้เจ้าฉลามเนี่ยนะ มันวอนจริงๆนะคะ เป็นฉลามครอบครัวเหรอ พ่อแม่ลูกเหรอ หืม ตัวเล็กก็ไม่เว้นค่ะทุกคน ดูดิมันดุมากเลยอะ โอ๊ย โอ๊ย ดูดิ โอ้โห โคตรดุเลยอะ โอ้โห ตัวเล็กแล้วซ่าเหรอฮะ อืม หืม กัดดีจังเลย อืม ดูมันดิทุกคน โอ้โห แค่ตัวเล็กก็แบบว่ากัดดุมาก โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้ว เราต้องไปทำการสำรวจกันก่อนครับ หืม เฮ้ย อันนี้มันคือหิน โอ้ย หาไม่เป็นใคร อืม อ๋อ มันก็คือ มันก็คือหินนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ มีปูอีกแล้ว อุ้ย เริ่มหิว เริ่มหิวเกาะนี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้างล่ะ หืม โอ้ย กว่าเราจะมาถึงเกาะนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าฉลามแบบพย่ำตูดเราเลยอะ <laughs> พย่ำเรามาเลยอะ เฮ้ย เอ้า โอ้ เหมือนว่า อ้า ทุกคน เขาบอกว่าเป็น skeleton dungeon ค่ะทุกคน เราพร้อมที่จะไปต่อสู้หรือเปล่า พี่พร้อม พี่พร้อมสุดๆเลย ก็มาดิครับ โอ้ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีท็อตเลยอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่มีท็อตเลยอะทุกคน อย่าไปกลัว เฮ้ย ทางเหมือนกับ dungeon ที่แล้วเลยอะ dungeon แมงมุมอะอันนี้เป็น dungeon skeleton โอ้โหมีโครงกระดูกนะคะ ที่นอนตายอยู่เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูในกล่องก่อนนะคะอู้นี่ไงขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ขอเก็บขุมทรัพย์ก่อนโอ้ดูดิทุกคนโครงกระดูกนอนตายอยู่นะคะอู้ เฮ้ยมันมีทางไปตรงนี้ว้าย skeleton นี่แน่นี่แน่ว้ายทุกคนต้องรีบทำลายกรงก่อนเลยอะต้องรีบทำลายกรงก่อนเลยอย่า อย่าโอเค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 ว้าวว้าวอย่านะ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 ยิงยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ <laughs> ว้าเราต้องรีบทำลายทำลายกรงก่อนโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรหรือจะเอาไว้สะท้อนโดนตัวเอง <laughs> เปิดโล่สะท้อนนี่แน่ นี่แน่ โล่สะท้อนนี่แน่ นี่แน่ <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะตายฟันมันเลยดีกว่าเฮ้ยฟันไม่โดนอ่ะมันโดนมันโดนไอ้นั่นอ่ะทุกคนโหแล้วมันยิงกันยับเลยออกมาออกมาฉันฟันไม่โดนแกเมื่อกี้อืมโอเคเรียบร้อยฮะเรียบร้อยค่ะทุกคนเฮ้ยเหมือนว่าพี่จะต้องพี่จะต้องมี torch ว่ะทุกคนไม่งั้นมันมืดตื้อเลยอ่ะมันมืดเกินไปหรือเปล่าว้าย เจอ skeleton อีกแล้วล่อมันออกมาว้ายมันยิงกันเองค่ะมันยิงกันเองจังหวะเนี้ย อะไร นี่เปิดโล่สะท้อนว้าโหกี่ตัวเนี่ยกี่ตัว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 ไม่รู้ฆ่าก่อนแล้วกันว้ายเปิดโล่สะท้อน <laughs> ยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว ปล่อยให้เขาหาเรื่องกันเองนะโอ้แต่ว่าตอนนี้เขามาหาเรื่องเราแล้ว เยอะเกินไปหรือเปล่าเยอะเกินไปหรือเปล่า มาดิมาดิมาดิ ว้ายพี่ว่าต้องรีบไปพังต้องรีบไปพังกรงก่อนเออเอออย่ายิงผมผมขอทำลายให้มันพังก่อนได้ไหม โอ้ พังแล้วหนึ่งอันค่ะวิ่งก่อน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 หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีหนีมากินก่อนโอเคมาพร้อมพร้อมอ่ะมันยิงกันเองแล้วจังหวะเนี้ยอะไรอะไรอะไรฮะอะไรฮะรีบรีบพัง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 พังก่อนโอเคเรียบร้อยค่ะมันยิงกันเองอยู่ <laughs> มันยิงกันเองอยู่ดูลูกธนูดิอ่าโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์บอกเลยว่าเคลียร์ ฮะวู้เพชรมาแล้วจ้าเพชรมาแล้วจ้าทุกคน ยาฮู มีเพชรละอย่าบอกว่าเดินไปเจอเลยนะว้าใครเนี่ยใครเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญหรอแขกไม่ได้รับเชิญหรอทุบทิ้งก่อนเลยค่ะทุกคนมันไม่เกิดถือว่าดีไปโอ้ โห เหมือนผมจะเห็นแล้วทุกคนตัวเบลอเลยมี Zombie ด้วยดูดิมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะบอสอ่ะบอสตัวใหญ่มากดูบอสดิโอ้ย skeleton บอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเอ้ยแต่ว่า skeleton ตัวนี้มันถือดาบค่ะทุกคนดูมันเดินมาดิมันไม่ได้ถือธนูนะเหมือนเราจะกลัวเราไม่กลัวหรอกว้าวว้าว โอ้โอ้ติด Wither ติด Wither ติด Wither ฮะติด Wither ฮะเอ้ยเอ้ยนายนายว้าวไปก่อนดีกว่าโอ้ ใครเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญไปออกไปแขกไม่ได้รับเชิญว้ายโดนระเบิดเป็นไงล่ะเจ้า skeleton เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออเป็นไงโคตรเก่งทุกคนเฮ้ยได้หัว Wither โอ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บอะเจ็บอะเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยเราต้องรีบไปพังกรงก่อนทุกคนมันจะได้ไม่เกิดมาใหม่อีกตัวหนึ่ง ว้าวพังว้ายทีนี้มันเกิดมาสามตัวเลย <laughs> นี่มันเกิดมาสามตัวเลยชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วว้ายใครในแขกไม่ได้รับเชิญเออว้าวอย่านะ โอ้โอ้จะตาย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 โอ้อันตรายเดี๋ยวเลือดเราแบบไม่เพิ่มเลยอ่ะพี่ว่าเราต้องทำดาบเพชรแล้วอ่ะทุกคนมันดาบ iron มันไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนไปในในเมื่อเราก็มีเพชรใช่ปะเราก็อัปเกรดหน่อยละกันทำเป็นดาบเพชรไปเลยครับนี่แน่มาแล้วทุกคนดาบเพชรอะ ดาบเพชรสุดโหดอืมอันนี้เราจะพังแล้วด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทำโล่เพิ่มอีกอันนึงนะคะเพราะว่ามันจะพังละก็มาดิก็มาดิก็มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 อยู่นะเนี่ยว้าวว้าว <laughs> แล้วผมตายโอ้โหทุกคนแล้วผมจะไปตรงนู้นได้ยังไงผมต้องเอาไม้ไม้ไม้โอ้ยไม่มีไม้อีกไม่มีเรือ ไปไม่ได้แล้วผมมาแล้วโอ้โห ของกระจายเต็มไปหมดเลยของกระจายเต็มไปหมดเลยรีบเก็บรีบเก็บว้าย สวัสดีสวัสดีไม่เอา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 ยังยังยังไม่ไฟโอ้โหโหเจ็บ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 เฮ้ยมันมามันมาละมันมาละเราจะตีมันตรงนี้ ยังไงยังไงมาดิมาดิมาดิ มาดิเอ้ยมันตายครับทุกคนมันตาย คลิปว้ายมาอีกแล้ว เยอะเนาะ เยอะจริงๆอะ creeper อะโอเคโอเคพังโอเคพังแต่เราจะตายอีกแล้วเนี่ย ว้าวอย่านะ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  ขออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคโอเคโอเคเราไม่ตายเราไม่ตายเราแค่ต้องล่อมันมาแล้วก็ต้องฆ่าให้หมดแล้วเราจะได้ขุมทรัพย์ค่ะทุกคนบอกเลยเราจะได้ขุมทรัพย์ที่แบบว่าคุ้มค่าสุดๆนี่นี่อุ้ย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 เหลือเลือดสามดวงยายายาโอ้ยทำไมเลือดมันแบบขึ้นช้ามากเลยทุกคน ขอรีเลือดก่อนขอรีเลือดก่อนเร็วเร็วเร็วเลือดแบบขึ้นไม่ทันใจเลยเว้ย อยู่ตรงนี้เองเหรออยู่ตรงนี้เองเหรอเฮ้ยแล้วฉันโดนตีหลังฟรีเลยนะ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ขอขึ้นมาก่อนเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตายนะไม่ตาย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 หยุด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 โอเคคิดว่าจะตายอีกรอบแล้วทุกคน <laughs> แค่ dungeon เดียวก็บอกเลยว่าใช้เวลานานมาก กว่าจะเคลียร์ได้ใช่ไหมเนี่ยนายฉันจะยืนยิงธนูใส่นายตรงนี้แหละฉันหมั่นไส้หน้านายมากเลยหืมยิ้มยิ้มใส่ฉันทำไม เหมือนลูกธนูเยอะอะโอเคมันตายค่ะทุกคนโอ้นี่ไง drop ถ่านแล้วก็ drop ดาบเป็นดาบหินดาบหินนะ ดาบไม่ดีเลย เรามีดาบเพชรใช้ละเออไปค่ะทุกคนรอบนี้ ไม่น่าจะมีแล้วป่ะเพราะว่า ตีกรง spawn โอ้โหมันยังมีอีกตัวนึงอะว้าวแมงมุมมาแล้วแมงมุมขยุ่มหลังคาเออ มันตีแรงมากเลยอะพี่ไม่ชอบเลย แต่พี่จะไฟกับมันจนวินาทีสุดท้ายพี่ตาย <laughs> โอ้ยทุกคนตายอีกแล้ว เกินไปหรือเปล่า <laughs> คือแบบเราบางขนาดนั้นเลยเหรอ เราใส่เสื้อเพชรเลยนะเฮ้ยเราใส่เสื้อเพชรเลยนะกันอะไรให้เราไม่ได้เลยเหรอก็มาดิแกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้หรอกฉันรู้แต่ฉันไม่มีลูกธนูว่ะเพราะฉะนั้นฉันจะทำการไฟแก ไฟแกว้าวว้าวยาฮู เฮ้ยมันตีแรงมากเลยอะทุกคนเฮ้ยมาทำไมพวกแกมาทำไมพวกแกอะเฮ้พวกแกมาทำไม <laughs> ไปค่ะทุกคนเราน่าจะได้สมบัติที่นี่แล้ว ใน dungeon Skeleton เปิดเลยละกันนะคะหุย มีเข็มทิศเหรอเฮ้ย ใครเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญกล่องนี้มีเพชรครับของที่มันตกเราจะเก็บให้หมดโอเคเบ็ดตกปลาหมดยังอะจริงต้องทำที่ขุด iron นะทุกคนเพื่อให้มันแบบว่าขุดกรง spawn ให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ยอืมน่าจะมีแค่นี้ไม่มีอะไรแหละตรงนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะฉันขอตัวกลับก่อน dungeon นี้ฉันก็เคลียร์เรียบร้อย ว้า วู้ วู้กลับบ้านกลับบ้านวู้ฉลาม โอ้ย ฉลามตามอีกแล้วไปแล้วจ้า กลับบ้านกันจ้า ได้เพชรมาอีกสี่ทำอะไรดีอะทำเป็นรองเท้าเพชรละกัน <laughs> ใช้เพชรแบบสิ้นเปลืองสุดๆเลยอะเราอะทุกคน แล้วก็มี iron ใช่ไหมโอเค iron เราเอาจะมาทำเป็น ที่ขุด iron ที่ขุด iron นี่อัปเกรดอัปเกรด แล้วก็ของเก่าก็จะเก็บเก็บให้หมดอะไรบ้างเอ้ยอันนี้อันนี้ต้องใช้ torch โหแต่คือได้กระดูกมาเยอะมากเลยนะแล้วไอ้เข็มทิศนี่มันใช้ยังไงอ่ะมันใช้งานยังไงก่อนอันนี้พี่ไม่รู้อะทุกคน <laughs> พี่ใช้งานไม่เป็นอ่ะอันนี้เก็บเก็บ อันไหนที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้เราจะเก็บให้หมดเลยนะโคตรโหดทุกคนเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งเกาะละกันแบบว่าชิลเกินอ่ะก็แบบว่าคนมันโหดอะเนาะเราจะไปอีกหนึ่งเกาะไปเกาะไหนเดียน่าจะเกาะตรงนั้นนะเปล่าเอ๊ะเกาะตรงนั้นเราไปยังอะยังดิใช่ยังยังไม่ได้ไปเดี๋ยวจะไปเกาะตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ ยาฮูถึงโอ้โห ตามมากี่ตัวเนี่ยโอ้ยฉลามแม่งโหดมากอะทุกคนโอเคเกาะนี้มีต้นไม้ขาวมันไม่มีแบบสมบัติแบบแอบซุกซ่อนไว้ตามอุ๊ยอันนี้เป็น dungeon ซอมบี้ค่ะทุกคน ซอมบี้ dungeon โอเค ได้ดิ ต่อให้หมดเลย ไม่กลัวหรอก มีท็อตไม่ที่ขุด ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ไปค่ะทุกคนลุยเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าของก็น่าจะ drop เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เฮ้ย มาถึงแล้วค่ะทุกคน ว้าย dungeon ซอมบี้แต่มีแมงสมุมตกใจหมดเลย เฮ้ย แต่อันนี้ไม่มีห้องแยกแฮะ ไม่มีห้องแยกตรงเนี้ย เฮ้ย dungeon ซอมบี้ไม่ใช่หรอ มีแมงมุมได้ไงเนี่ย ผิด dungeon ปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย มีทางแยกแค่ซ้ายกับขวา เราจะไปซ้ายก่อน โห แล้วคือกรง spawn เยอะมาก ซอมบี้เยอะมาก แม่ เยอะเกินไปหรือเปล่า เราต้องรีบทำการขุด ขุดทิ้งให้หมด ขุดทิ้งให้หมด ไม่ต้องเกิด ว้าย เกิดมาทำไม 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 ว้าย ซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้จิ๋ว อีจิ๋ว ทุบทิ้งให้หมดครับ โอเคครับทุกคน อู้ มีอาหารแล้วก็มีของให้อีกแล้ว โอเค ของก็คือเดิมๆนะคะทุกคนเดิมๆ คือบอกเลยว่าพังกรงก่อนเลยละกัน <laughs> พังกรงก่อนเลยละกัน อย่าให้มันเกิด เราจะได้แบบว่าเดินได้อย่างสะดวกสบาย เรียบร้อยค่ะทุกคน และนี่ก็คือ ว้าว เดี๋ยว นี่มันซอมบี้หรืออะไรเนี่ย ซอมบี้หรือ The Flash เร็วเหลือเกินไปไหนแล้วเนี่ย ว้าย ว้าย ซอมบี้บอสค่ะทุกคน เป็นบอสซอมบี้ที่วิ่งเร็วมาก นี่แหละ แต่ว่าแกก็ตายได้แบบง่ายเหลือเกินเนาะ ขอทำการขุดกรงทิ้งก่อนละกัน เดี๋ยวมันเกิดอีก เออ โอ้ย ว้าย ระเบิดไปเลยจ้า ระเบิดไปเลยจ้า โอ้ย skeleton อย่ายิงฉัน ฉันจะพัง ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แกเนี่ยนะ ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ โห ทุกคน ทำไมมันชิลจังอะ skeleton มันดูโหดมากกว่าซอมบี้อะ ซอมบี้คือชิลมาก ซอมบี้คือเราแบบสำรวจแบบทุกซอกทุกมุมอาจจะมีแบบว่ากล่องซุกซ่อนอยู่ แต่ว่าไม่มีครับทุกคน โอ้ dungeon ซอมบี้คือชิลมากเลยอะ แค่ซอมบี้มันวิ่งเร็วตอนแรกที่แบบตกใจแค่นั้นเลย โอเคครับ สามารถพิชิตนี่ dungeon ซอมบี้ได้โคตรโหดบอกเลย ไปดีกว่า อืม แต่ได้ของน้อยมากเลยนะเนี่ย ได้เพชรมาแค่สามเม็ดเอง กลับบ้านนอนดีกว่าครับทุกคน ถือว่าวันนี้นะคะ เราก็ได้ไปเกาะตรงนู้นนะคะ ทุกคนที่เป็น dungeon skeleton นะคะ แล้วก็มายัง dungeon ซอมบี้นั่นเองนะทุกคน โคตรโหดอะบอกเลย เฮ้ย ฉลามนายก็ยังตามมาอีกเหรอ เนื้อฉันมันหอมแล้วสิ อยากจะกินละสิ เสียดายนะ ฉันไม่ให้กินหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันโหดมาก มันอยากกินนะทุกคน เหมือนมันหิวอะ นอนดีกว่าค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็คุ้มมากเลยค่ะทุกคน ได้ไปสำรวจตั้งสองเกาะแน่ทุกคนก็ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ